หลายคนคงจะรู้จักกับเจ้าของฉายารัฐมนตรีผู้แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีบนโลกออนไลน์ ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ทั้งในมุมของความเป็นมาต่างๆ ก่อนที่จะเป็นรัฐมนตรีผู้แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีหรือในด้านต่างๆ แต่ในมุมมองของชีวิตครอบครัวและมุมมองความรัก เชื่อว่ายังมีน้อยคนที่จะเห็นในมุมน่ารักน่ารักแบบนี้ ซึ่งท่านเคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้กับรายการหนึ่งว่าตอนเด็กๆไม่ค่อยได้สนใจสาวๆเท่าไหร่ เพราะเป็นคนตั้งใจเรียน ส่วนเรื่องสเปคก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะยังเป็นวัยรุ่น มาเจอกับภรรยาปิยดาสิทธิพันธุ์ อีกทีก็ตอนเรียนจบที่ต่างประเทศ ในขณะนั้นภรรยายังเป็นแอร์โฮสเตสอยู่ และมีลูกชายด้วยกัน1คน เมื่อถามถึงนิยามความรัก ความรักครั้งแรกนั้นจำไม่ได้แล้ว นานมากๆ อย่าพูดถึงเลยส่วนนิยามความรักสำหรับผมเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกัน และผูกพันกัน ไม่เฉพาะคู่รักหรอก ผมว่าความรู้สึกดีๆ มีให้กันทุกคน รักภรรยาที่สุดตรงไหน พิธีกรเอ่ยถาม ผมรักตรงที่เขาเป็นคนเรียบร้อย เรียบง่าย และเขาก็รักเรามาก คอยดูแลเราและลูกเราอย่างดี ผู้ชายที่ดูภายนอกแข็งแกร่ง เมื่อเจอความรักเข้าไป ก็ทำให้ดูเป็นคนอ่อนโยนได้เหมือนกันชัชชาติสมรสกับปิยดาสิทธิพันธุ์ พนักงานการบินไทยมีบุตรชายด้วยกัน1คน คือแสนปิติสิทธิพันธุ์ ซึ่งเป็นผู้พิการทางการได้ยินตั้งแต่กำเนิด โดยได้รับการผ่าตัดประสาทหูเทียมเมื่อปี 2545 ที่ผ่านมาค่ะ